ใหม่ ที่ได้เข้ามารับใช้ประเทศชาติ ด้วยความสำนึกในหน้าที่ ผูกพันกับชุดครูฝึก และผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นของหน่วย ให้กับทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช 2567 ผลัดที่ 2
ที่จะขออนุญาตอัญเชิญเทพเทพาอารักษ์พระทรงพิธีการ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุ้มครองปกปักรักษาในพื้นที่มณฑลทหารบก 35 และมต 1,700
ที่นอนและหมอนผ้ามุ้งที่เคยหนุน ผ้าห่ม ที่เคยนอนคลุม ฟูกหมอนและเสื่อนมาอยู่ในดงดอน ฟ้าละน้องทหารใหม่ มามักมามายาลุ่มหลงในดงดอน จงมาอยู่กับเจ้าเฝ้ากับเรือน อย่าได้คลาดเคลื่อนนักไปเป็นเดือน นักไป เลย ฟ้า เจ้าทั้งหลาย พลัดพรากจากบิดร มารดาและภรรยาลูกหลาน พี่พี่น้องน้องได้มุ่งมองมั่นหมาย เรา ของชาติ ดงดอนในวันนี้ ผู้ กข้อมือข้างซ้ายให้ขวัญมาผูกมือขวา ให้ขวัญอยู่10 ปีไม่ไปอื่นหมื่นปีไม่ไปไกล ว่าละของพ่อเงย มา จงมาอยู่ กับเจ้าเข้ากับเรือ ข้าพเจ้าจะขอ พรพระสารีบุตรอันชาญชัย ที่ จะ ประคับประคองอยู่ ในดงดอน ว่ามา กว่า เจ้า
บริหารธุรกิจ อยู่มาเจ็ดหรือสอง เจ็ด ปริญญาตรีบริหารธุรกิจ
มา กว่า เจ้า
อยู่สายสี่
ถึง ฝนจะตก ในดงดอนเต็มไปด้วยโรคธาตุท่านก็ยังมีปัญญาสามารถ ที่พรรณนา เหตุผลได้ จง เจริญรุ่งเรือง และปฏิบัติหน้าที่ ในรั้วของชาติเฉลียวฉลาดดง ดอน พ่อของเจ้า แม่ของเจ้า เฝ้าห่วง และหา ท่านได้พลัดพรากจากบ้านช่องห้องหอ มาอยู่ในกองทัพ จะนับได้ ขันละ บัดนี้ผู้บังคับ บัญชาของท่านได้ผูกข้อมือ เรียกมิ่งชิงขวัญ ให้เจ้าอยู่ดี กินดี อย่าเจ็บอย่าจนอย่าอดอย่าอยากชีวิตไม่ต่ำกว่าคน ไม่จนกว่าใครอย่างแน่นอน นาข้าขวัญน้องทหารใหม่ ทุกคน เจ้าจงมาสู่ ยังยาว มาเฝ้ากับเรือนดงดอน10 ปีไม่เบื่อ หมื่นปีไม่ไปไหน เจ้าจง อยู่ น่าเป็นเจ้าคนนายคน อยู่ในพลทหารบกที่35เรือม2,007พร้อมที่จะ เข้าสู่ในดงดอนจะเสด็จด้วยอานุภาพ
บริหารธุรกิจ
มา กว่า เจ้า ถึง ฝนจะตก ในดงดอนเต็มไปด้วยโรคธาตุท่านก็ยังมีปัญญาสามารถ ที่พรรณนา เหตุผลได้ จงเจริญรุ่งเรือง และปฏิบัติหน้าที่ ในรั้วของชาติเฉลียวฉลาดดงดอน พ่อของเจ้าแม่ของเจ้า เฝ้าห่วง และหา ท่านได้พลัดพรากจากบ้านช่องห้องหอ มาอยู่ในกองทัพ จะนับได้ พั บัดนี้ ไหว้ท่านทุกครั้งอีกครั้ง